สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thitirat Dissong รหัสนักศึกษา หกสองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สองสี่ห้าสอง ค่ะ ลำดับที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ สรุปผลประมวลผลการเรียนวันนี้นะคะ ก็อย่างแรกเลยคือได้พูดถึงความภาคภูมิใจของตัวเรา ความภาคภูมิใจของตัวเรา ก่อนที่จะเป็นความภาคภูมิใจเราก็ต้องมีความมุ่งมั่น ความตั้งใจ และความพยายาม เราต้องมีแรงบันดาลใจก่อนว่า เรามีแรงบันดาลใจอะไร แล้วเราตั้งเป้าหมายไว้ยังไง ก่อนที่เราจะลงมือทำ ถ้าเราลงมือทำแล้ว เรามีแรงบันดาลใจ เรารู้จุดมุ่งหมายที่เราต้องไปถึงจุดจุดนั้น คือเราจะมี เราจะมีพลังเอง เราจะมีพลังบวกในตัวเองอยู่ อยู่ตลอดเวลา เหมือนกระตุ้นตัวเองว่า เราต้องทำนะ เราต้องทำให้ได้นะ กับสิ่งเป้าหมายที่เราตั้งไว้ มันก็จะเกิดมาเป็นความภาคภูมิใจของเรา อย่างแรกเราก็ต้องริเริ่มลงมือทำ มุ่งมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเรายังด้อยอยู่ เราคิดว่าเรายังด้อยอยู่ เราก็พัฒนา รู้จักพัฒนาปรับปรุงหาวิธีแก้ไข หาแนวทาง เราก็จะเกิดความสำเร็จและความภาคภูมิใจของเรา การ ส่วนเรื่องการบูลลี่หรือการดูถูกคนอื่น คือถ้าเป็นเราเราก็จะไม่ทำ เพราะว่าถ้าเราทำไปแล้วเหมือนมันยิ่งเป็นพลังลบ ไม่ได้มีผลดีอะไรเลย เช่นการบูลลี่หน้าตา ร่างกาย นิสัย รูปร่างหน้าตาผิวพรรณ คนไหนขาว คนไหนดำ คนนี้เตี้ย คนนี้สูง คนนี้หน้าตาดี คนนี้หน้าตาขี้เหร่ อะไรอย่างนี้ คือสิ่งพวกนี้เราควรไม่พูดออก ไม่ควรที่จะพูดออกมาอยู่แล้ว เพราะว่าคือถ้าเราคิด ถ้าเราโดน โดนคนอื่นพูดมาแบบนี้ อะ เราก็ความรู้สึกเราจะลบไปแล้ว ความรู้สึกเราจะ เฮ้ย ทำไมเขาถึงว่าเราอย่างนี้ เราก็รู้สึกไม่โอเค แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราว่า อืม ถ้าเราพูดแบบนี้ให้เขา เขาจะรู้สึกยังไง แล้วถ้าเราโดนพูดแบบนี้บ้าง เราจะรู้สึกยังไง เขาก็คงจะไม่โอเคแบบเรา ความรู้สึกเรากับเขาก็คงจะคล้ายๆกัน แล้วก็รวมไปถึงคลิป คลิปโชว์ที่อาจารย์ ที่อาจารย์เปิดให้ดู จะเป็นโชว์ เหมือน เหมือนจะมาโชว์ร้องเพลง แต่ว่าเหมือนคนนี้จะเหมือนยังขาดเรื่องมารยาท การพูดจา การวางตัว การนอบน้อม หรือการพูดการจากับคณะกรรมการ จะเห็นว่าเขาพูดแบบห้วน ห้าวๆห้วนๆไม่มีไม่มีหางเสียงแล้วก็การวางตัวเขาดูแบบไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติสถานที่ไม่ให้เกียรติคณะกรรมการแต่ เหมือนมีอย่างหนึ่งที่เขาดูมั่นใจก็คือเขามีความกล้าแสดงออกเหมือนเขากล้ามามายืนจุดๆนั้นที่คนเยอะแยะมากมายทั้งคนชมคนดูอาจจะทางทีวีทางสื่อต่างๆแล้วก็คณะกรรมการ ที่จะคอย คอยชมเขาอยู่คอยตัดสินเขาอยู่ เขาก็มามาโชว์ เพื่อเพื่อที่จะมาแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เออเขามีความมั่นใจ แต่ถ้าถ้าเป็นตัวเราเราเห็นเขาแนะนำตัวแบบนั้นแล้วแล้วเหมือนเขาไม่มีมารยาทแล้วเราก็ไม่อยากจะชมโชว์ที่เขาจะโชว์แต่เหมือนกรรมการยังให้โอกาสเขาที่เขา จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมากับสิ่งที่เขาเตรียมมามาโชว์ให้ทุกคนดู แล้วอีกอย่าง โอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญคือทุกคนล้วนอยากได้โอกาสอย่างหนูเองหนูก็เคยอยากได้รับโอกาสจาก จากจาก อะไรหลายๆอย่าง แล้วเรารู้เลยว่าโอกาสมันสำคัญแค่ไหนแล้วเรื่องมารยาทมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องมี เหมือนเหมือนต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเรื่องมารยาทเพราะว่าการพูดคุยอย่างเช่นการเข้าห้องเรียนการพูดการพูดคุยกับอาจารย์หรือการพูดคุยกับเพื่อนพูดคุยกับพ่อกับแม่กับคนในครอบครัวหรือคุยกับคนไม่รู้จัก ถึงแม้จะคุยกับคนไม่รู้จักการวางตัวการพูดจา เราก็ต้องควรพูดใน ในบริบทที่มี ที่มีความสัมมาคารวะพูดมีหางเสียงผู้หญิงก็ครับ เอ๊ยผู้ชายก็ครับผู้หญิงก็ค่ะการวางตัวอะไรคือเป็นสิ่งสำคัญ เหมือนเป็นด่านแรกในชีวิตเลยอย่างเช่นอาอย่างเช่นเราไป อย่างเช่นเราเห็นคนคนหนึ่งพูดจา ไม่โอเคพูด อาอย่างเช่นเราไปให้เราไป เราไปใช้บริการที่ใดที่หนึ่งแล้ว พนักงานพูดจาไม่ดีใส่เราเราก็รู้สึกไม่โอเคแล้วเหมือนเราคิดในใจแล้วว่าอืมพนักงานคนนี้ เอ่อผ่านการรับสมัครมาได้ยังไงมาเป็นพนักงานมาให้บริการทำไมถึง พูดจาแบบนี้พนักงานทำหน้าบึ้งเหมือนแบบไม่พอใจในการให้บริการไม่ยิ้มแย้มไม่พูดจาดีไม่ใส่ใจความบริการเราก็คิดแล้วว่าเอ๊ยมาทำงานบริการได้ยังไงทำงานบริการควรต้องใส่ใจ ผู้ที่ใช้บริการไหมมาทำแบบนี้เราก็รู้สึกไม่โอเคแล้วถ้าเราไปเจอพนักงานที่พูดจาไพเราะเอาใจใส่เรา พูดจากับเราดีๆค่ะ พูดแบบพูดมีหางเสียง นอบน้อม อ่ะเรารู้สึกโอเคเฮ้ย สถานนี้สถานที่นี้น่ามาอีกนะ น่ามาใช้บริการอีก เราก็รู้สึกประทับใจ แต่ถ้าเราไปใช้บริการแล้วเราไม่รู้สึกประทับใจ เราก็เกิดความไม่อยากไปใช้บริการอีก แล้วเรายังส่งต่อบอกต่อคนอื่นนะว่าเออเนี่ย บอกเพื่อนว่าเนี่ยแกที่เนี้ยบริการไม่ดีเลยนะ พูดจาไม่ดีวางตัวไม่ดีไม่มีมารยาท คนก็ไม่อยากมาใช้บริการ ซึ่งถึงบอกว่ามารยาทเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างในตัวเรา แล้วก็เชื่อมโยงไปถึง กิจวัตรประจำวันของเราอะไรหลายๆอย่าง การทำงาน การเข้าห้องเรียน การพูดจากับอาจารย์ การพูดจากับกับอาจารย์ก็ต้องมีสัมมาคารวะ มีหางเสียง พูดจาดี มีความนอบน้อมกับผู้ที่มีอายุที่เยอะกว่า ผู้อาวุโส เป็นทีละระดับที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ค่ะ แล้วก็คลิปอาจารย์ที่ ที่เป็นที่อาจารย์ดึง ที่อาจารย์บอกว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่กล้าแสดงออกก็เหมือนกับหนูก็เหมือนกับอาจารย์ คือหนูเป็นคนไม่กล้าแสดงออกเลย เป็นคนที่พูดน้อยมากๆ ถ้ากับคนไม่สนิทเลยคือจะไม่ค่อยพูด แล้วแบบจะพูดน้อย แต่ถ้ากับคนที่สนิทจริงๆก็จะพูดไม่หยุดแบบพูดหาเรื่องมาพูด แต่ถ้าแบบอยากจะแก้ไขตัวเองในตรงที่ว่า ไม่ว่าจะกับใครกับคนสนิทหรือไม่ใช่คนสนิท กับเพื่อนกับพี่กับน้องกับคนในครอบครัวหรือ หรือการจะไปนำเสนองานหน้าชั้นเรียน การอัดคลิปส่ง อย่างเช่นการอัดคลิปส่งอาจารย์อย่างนี้ก็พูดไม่ค่อยเก่ง ยังพูดติดๆขัดๆ พูดผิดพูดถูก แล้วก็การวางตัวยังแบบลอกแลกยังมองนู่นมองนี่ยังแบบไม่โฟกัสกับจุดที่เราพูด ก็พอได้ดูคลิปอาจารย์หลายๆคลิป แล้วก็คำพูดของอาจารย์ที่สั่งสอนมาก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็การที่เรากล้าแสดงออกอย่างแรกเลยคือเราต้องเชื่อมั่นและต้องมีแรงบันดาลใจ เราต้องมุ่งมั่นและฝึกฝนไปทีละนิด คนเราจะเก่งทันทีทันใดเลยมันก็ยังไม่ใช่ แล้วก็หัดพูด หัด หัดพูด หัดแสดงออกไปทีละขั้นทีละตอน อย่างเช่นการนำเสนองานหรือการพูดต่อหน้าคนเยอะๆ ยัง ยังไม่ค่อยกล้า แล้วก็ยัง ยังทำไม่ค่อย ค่อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นก่อนที่เราจะนำออกไป ออก ออก ก่อนที่เราจะออกไปนำเสนองาน ก่อนเราจะออกไปเนี่ย เราก็มั่นใจมากเลย เราทำได้ อ่านสคริปต์ อ่านโน่นอ่านนี่ ฝึกมาอย่างดี แล้วก็ซ้อมมาอย่างดี แต่พอเราจะออกไปพูดจริงๆ พอเราไปเจอหน้าเพื่อนๆ หรือเจอหน้าทุกคน ยืนอยู่ต่อหน้าทุกคนเยอะๆ ความรู้สึกเราจะแบบสั่น พูดผิดพูดถูก ไม่โอแบบ พูดไม่โอเค แสดงออกไม่ค่อยดี แล้วก็จะนำจุดนั้นมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ฝึกฝนต่อไป สมัยได้เรียนกับอาจารย์ก็เหมือนได้เปิดโลกใหม่ เปิดใจ เหมือนได้เปิดใจตัวเองว่า อืม อาจารย์ อาจารย์ยังทำได้ อาจารย์เป็นแรงบันดาลใจของเรา หรือใคร ใครหลาย ๆ คนเป็นแรงบันดาลใจของเรา เราก็เหมือนคิดในตัวเองแล้วว่า อืม เราอยากทำให้ได้อะเหมือนคนนี้ อยากทำให้ได้เหมือนคนนี้ เราก็ต้องฝึกฝน แล้วก็เอาเขามาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา ค่ะ แล้วก็เรียนวิชานี้ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หลาย ๆ อย่างเลย ก็จะฝึกฝนและพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อตัวเองจะมีศักยภาพที่ดีในอนาคตข้างหน้า จะได้พูดเก่ง แสดงออกเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มี แล้วก็เป็นคนที่แบบศักยภาพที่ดี เพื่อจะไปเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนอื่นต่อไป ขอบคุณค่ะ